เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ยังอยู่ที่ขุนตาลนะครับ พอดี นั่งๆอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียง เหมือน
ห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที
รถจักรนะครับ เนี่ยครับเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เรา ขบวนรถ
เดี๋ยวน่าจะมีรถมานะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นรถอะไรนะครับ
แต่ก็ไม่ทราบว่า อ้าว
เดี๋ยวเรามารอชมแล้วก็รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าเป็นรถอะไรนะ
ห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีเราได้ยินเสียงขบวนรถมาฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนรถอะไร
มาแล้วครับ
แต่เรายังอยู่กับ บรรยากาศ ดอยขุนตาล
โอ้แล้วตอนนี้อากาศเย็นมากครับ <laughs> ที่
บรรยากาศ
ขุนตาลนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับ
สบาย รื่น
ตอนแรกก็
สงบ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า
ถอดเสื้อ
รถอะไร
<laughs> นะครับ เสียงหัวรถจักรนะครับ จะเป็นดีเซลเปล่าหรือว่าจะ สินค้าหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ
เสียงเล่นอยู่ครับ
จึกชักจึกชักมาแล้วครับ เนี่ยครับน้าต้อมเราครับ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ สงสัย น่าจะมานี่หรือเปล่า มารอ ห้าสองหรือเปล่า เนี่ยครับ นะครับ
จะมาพหุ
น่าจะมารอพระหุนะครับ
ไปช่วยพหุขบวนห้า
เพราะตอนนี้ขบวนห้าสองรถด่วนห้าสองออกต้นทางที่เชียงใหม่มาแล้วนะครับ
ที่ขึ้นดอยขุนตาล จะไปพหุขบวนห้าสองครับที่ลำพูน
นี่ครับมารอพระหุนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆครับเพื่อนๆโอ้โห
เพื่อจะนำ ขบวนห้าสอง ขึ้นมา
สุดยอดจริงๆนะครับขุนตาลนะ
ดอยขุนตาลครับ
น่ามากางเต็นท์มากเลยครับ
นี่ก็เป็น
นะครับมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
อีก
เอาบรรยากาศ
แบบหนึ่ง ของ
มาฝากกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆ
ดอย
เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ
ที่ฉันบอก
สวัสดีครับ